เป็นผู้มีเป็น เหล่าก่อของพญานาคทั้งนั้น ถึงได้ทำได้สร้างพญานาคขึ้นมาไว้นะครับ
เอาเลยไหม ไปเดี๋ยวผมพาไปลุก
รถนะครับ
ไม่มอเตอร์ไซค์
สารถี คนดีมีน้ำใจนะครับพี่ออเดอร์ดูแลพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านมาจากวัดต่างๆนะครับ ดูแลไม่ว่าจะเป็นทางท่านพระราชรัตนมุนี รัตนโมลีก็คือทางเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารและก็ทาง พระมหาเกศมณีเจ้าคณะอำเภอว่านใหญ่พระสุวรรณคุณประสิทธิ์
คนเยอะมากเลยนะครับ
และก็พระอาจารย์มนพอิทธิเตโชครูบาอาจารย์ทุกรูป
คนเยอะมากครับพี่น้องครับ
ที่ ได้รับนิมนต์มาท่านจะกลับแล้วตอนนี้ก็ขอให้ดูรถดูเรือ ให้กับครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ
เดี๋ยว
บางคนถามพญานาคเกิดตั้งแต่ตอนไหน พญานาคเกิดมาตั้งแต่โลกเรานี้ปรากฏในจักรวาลนี้เป็นครั้งแรก เมื่อโลกปรากฏขึ้นมามีพญานาค
จะพาไปดูขัน
มนุษย์ก็เป็นมนุษย์คนแรกเราเรียกว่าปู่สังกษาญาสังกสีพี่น้องเอ้ย
เข้าไปได้ปะล่ะ
เกิดมาแต่ทีแรกๆนะเป็นโอปปาติกะ
ป้าผมเข้าไปได้ไหมครับ เข้าไปได้ไหมครับป้าไปดูขันได้ไหม
โอปปาติกะนี่หมายถึงว่าเกิดผุดขึ้นในโลกเลยทันที
ได้ครับป้า ครับ เดี๋ยวจะพามาดูขันนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปพากันไปกินง่วนดิน
ครับ จะพามาดูขันน้ำมนต์นะครับ
ลงมาจากชั้นอภัชราพรหม พอลงมากินง่วนดินละเหาะว่าได้ฮะนี่กินง่วนดินเครือดินกะปิดินเผาดิน
ได้หวยตัวไหนดูนะครับ
หลังจากนั้นก็มากินข้าวสาลีมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองวันนี้ ก็มาจากไสก็มาพร้อมๆกันนั่นแหละทั้งพญานาค
ครับดูเอานะครับ
ส่วน สรรพสัตว์ไม่ว่าจะเป็นช้างม้าวัวควายก็เกิดขึ้นมาพร้อมๆกันกับโลกของเฮาคือกันสรรพสัตว์เหล่านี้ก็ได้สัตว์อันใดมีโทสะหลายก็กินเนื้อคนบอกอย่างเช่นไดโนเสาร์แบบนี้
ครับ คนหลายนะครับ
โทสะหลาย ขออนุญาตต่อไปทางท่านอาจารย์ท่านจะได้เปิดนางรำเลยนะครับเสร็จจากนั้นก็จะมีการสวดมนต์นะครับอาจารย์
ครับ